ณะที่ทางคุณวีระเดชแซ่ฮ้อผู้เชี่ยวชาญด้านไข่มุกและเจ้าของร้านจำหน่ายมุก Krabi Andaman Pearl ในจังหวัดกระบี่บอกว่าจากการตรวจสอบไข่มุกเม็ดดังกล่าวคาดว่าเป็นไข่มุกแท้จากธรรมชาติแต่เท่าที่อยู่ในวงการมานานร่วม 20 ปีไม่เคยเห็นมาก่อนสำหรับมุกสีดำที่พบในธรรมชาติซึ่งการชั่งน้ำหนักเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 1.7 กะรัตนะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันนะครับ
เบื้องต้นผมก็ดูจากสายตา และกล้องส่อง จากการที่ว่าดูเนี่ย ผิวของ เนื้อมุกเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็นมุกเนี่ย ด้วยประสบการณ์ที่ว่า เราทำมานานนะ เบื้องต้นก็ดูว่าน่าจะเป็นไข่มุก แต่อาจจะเป็นมุก ที่อยู่ในหอยสันขวาน จากประสบการณ์ที่เราทำมุกมาประมาณเกือบ 20 ปีเนี่ย สีนี้เนี่ยไม่เคยเห็น
ไข่มุกดำหายากนะครับซึ่งทางคุณวีระเดชเจ้าของร้านจำหน่ายมุก Krabi Andaman Pearl ก็ยังพูดถึงเรื่องของราคาการซื้อขายว่ากำหนดไม่ได้นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งขนาดความงดงามของไข่มุกที่สำคัญขึ้นอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายสำหรับไข่มุกบางชนิดอาจจะมีราคาสูงถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ